สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่รายการ SnapTech Review กับพี่ใหญ่กฤดาเสมงคลเลิศครับ รายการในตอนนี้จะเป็นตอนของโทรศัพท์มือถือ Huawei P สามสิบ Pro โทรศัพท์ที่ได้ชื่อว่าถ่ายภาพดีที่สุดตัวหนึ่งในตลาดตอนนี้ P สามสิบ Pro เนี่ยได้คะแนน ดี เอ็กซ์ โอ Mark ถึง หนึ่งร้อยสิบสอง คะแนน ซึ่งถือว่าสูงมากๆ เจ้าตัว สามสิบ Pro เนี่ยมาพร้อมกับกล้อง Leica ถึง สี่ ตัวหรือที่ Huawei เรียกว่าเป็น Leica Quad Camera กล้องตัวแรกด้านหลังของเขาเนี่ยนะครับจะเป็นเลนส์ Ultra Wide สิบหก มิล เอฟ สองจุดสอง ให้มุมมองหรือองศาการรับภาพถึง หนึ่งร้อยยี่สิบ องศา แล้วก็มีความละเอียดอยู่ที่ ยี่สิบ ล้านพิกเซล ส่วนกล้องตัวหลักเนี่ยจะอยู่ตรงกลาง ความละเอียดของเขาอยู่ที่ สี่สิบ ล้านพิกเซล เป็นเลนส์ ยี่สิบเจ็ด มิล เอฟ หนึ่งจุดหก แล้วก็มีระบบกันสั่นเป็น โอ ไอ เอส ด้วย กล้องตัวที่ สาม เป็นเลนส์ telephoto ทางยาวโฟกัสอยู่ที่ หนึ่งร้อยยี่สิบห้า มิล เอฟ สามจุดสี่ ความละเอียด แปดจุดสี่ ล้านพิกเซล มีระบบกันสั่นเหมือนกัน ก็คือเป็นระบบกันสั่น โอ ไอ เอส แล้วก็กล้องทั้ง สาม ตัวจะโฟกัสภาพแบบ Phase Detection Auto Focus ซึ่งให้ความเร็วในการโฟกัสค่อนข้างที่จะสูง กล้องตัวที่ สี่ เป็นกล้อง ที โอ เอฟ หรือ Time of Flight วัดระยะแบบ สาม มิติ ช่วยในการทำหน้าชัดหลังเบลอ กล้องด้านหน้าของเขาจะมีความละเอียดอยู่ที่ สามสิบสอง ล้านพิกเซล มีโหมด Beauty ที่พัฒนาขึ้นมากว่ารุ่นก่อนด้วย ปรับความเนียนของใบหน้าให้ดูสวยแล้วก็ดูเป็นธรรมชาติมากขึ้น หน้าจอด้านบนของเขาจะเป็น notch ทรงหยดน้ำซึ่งกินพื้นที่ของหน้าจอน้อยมาก แล้วก็สังเกตว่าตรงนี้จะไม่มีลำโพงนะฮะ ตัว P สามสิบ Pro เนี่ยจะใช้ระบบที่เรียกว่า Acoustic Display ใช้หน้าจอแทนลำโพง ตัวหน้าจอเนี่ยจะมีการสั่นสะเทือนเวลาที่เราคุยโทรศัพท์ข้อดีก็คือว่า หนึ่ง เสียงชัดเจนมากๆ อย่างที่สอง เวลาที่เราคุยโทรศัพท์เราไม่จำเป็นต้องพยายามขยับหูหรือว่าขยับตัวโทรศัพท์เพื่อให้มันตรงกับช่องลำโพง เพราะทั้งหน้าจอคือลำโพงอยู่แล้ว จะหนีบแบบนี้หรือว่าจะถือคุยแบบปกติเสียงชัดเจนมากครับ ด้วยเลนส์ทั้ง สี่ ตัวของ Huawei P30 Pro เนี่ยสามารถที่จะซูมภาพได้ตั้งแต่ สิบหก มิลถึง หนึ่งร้อยยี่สิบห้า มิล หรือพูดง่ายๆว่าสามารถที่จะซูมภาพได้ถึง ห้า เท่าแบบ Optical Zoom แต่ถ้าเราใช้ Digital Zoom เนี่ยนะฮะ เจ้าตัว P30 Pro สามารถจะซูมได้มากถึง ห้าสิบ เท่าด้วยกัน โดยการซูมของ P30 Pro จะแบ่งเป็น สี่ ระยะ ถ้าเราต้องการที่จะซูมเนี่ยก็แค่แตะปุ่มซูมด้านข้าง เขาก็จะมีให้เลือกเลือกว่าระยะแรกจะอยู่ที่ ศูนย์จุดหก เอ็กซ์ หรือว่าเป็นเลนส์ Ultra Wide ของเขาที่ สิบหก มิล เอาไว้สำหรับการถ่ายวิวถ่ายทิวทัศน์ หรือจะเป็นระยะ normal ก็คือ หนึ่ง เอ็กซ์ ซึ่งอันนี้ก็จะใช้เป็นกล้องหลักของเขาที่ ยี่สิบเจ็ด มิล แล้วก็ที่ระยะซูม ห้า เท่าใช้เลนส์เป็นเลนส์ telephoto แบบ periscope ในการถ่ายภาพ ตัวเลนส์ periscope ใช้เป็นคล้ายๆกับเลนส์ในกล้องเรือดำน้ำ คือมีการหักเหของแสงช่วยทำให้ใช้เป็นเลนส์ telephoto ได้โดยที่ตัวโทรศัพท์ไม่จำเป็นต้องหนาขึ้นมา แล้วก็ระยะที่ สี่ เป็นการซูมภาพแบบ Hybrid Zoom ซึ่งตัวนี้เองเนี่ยจะใช้เลนส์ telephoto ร่วมกับตัวกล้องหลักของเขาสามารถจะซูมได้ สิบ เท่าโดยที่คุณภาพของภาพยังออกมาทำได้ดีมากๆ จากการซูม สิบ เท่าถึง ห้าสิบ เท่าเนี่ยจะเป็นการซูมแบบ digital zoom ต้องยอมรับตรงๆว่าคุณภาพของภาพอาจจะ drop ลงมาบ้าง แต่ว่าสิ่งที่แลกขึ้นมาก็คือเราสามารถจะซูมภาพได้ถึง ห้าสิบ เอ็กซ์ ไม่ธรรมดาสำหรับโทรศัพท์มือถือเลยครับ อีกจุดหนึ่งที่ทำให้กล้องของ Huawei P30 Pro ถ่ายในที่แสงน้อยได้เก่งมากๆ ก็คือเรื่องของตัวเซ็นเซอร์ ตัวเซ็นเซอร์รับภาพในตัว P30 Pro เนี่ยจะเป็นเซ็นเซอร์รับภาพแบบใหม่ที่ Huawei เรียกว่า Super Spectrum เป็นการจัดเรียง Array Filter แบบ อาร์ วาย วาย บี ซึ่งแตกต่างจาก Bayer Sensor ทั่วๆไปที่จะเรียงเป็น อาร์ จี จี บี การเรียงแบบนี้เองเนี่ยทำให้สามารถที่จะรับแสงได้มากขึ้นถึง สี่สิบเปอร์เซ็นต์ ก็ช่วยในการถ่ายแสงน้อยได้ดีขึ้น ตัวเซ็นเซอร์ยังมีขนาดใหญ่ถึง หนึ่งส่วนเจ็ด นิ้ว เรียกว่าใหญ่กว่าโทรศัพท์มือถือทั่วไปในท้องตลาดถึง หนึ่งร้อยยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ เลยทีเดียว ก็ช่วยเสริมในเรื่องของการถ่ายในที่แสงน้อยให้ดีขึ้นไปอีก เรื่องของ ไอ เอส โอ หรือค่าความไวแสงเจ้ามือถือตัวนี้เองเนี่ยสามารถที่จะทำได้สูงสุดถึง สี่แสนเก้าหมื่นหกพัน เรียกว่ากล้อง ดี เอส แอล อาร์ หรือกล้องถ่ายภาพหลายๆตัวยังทำค่าความไวแสงขนาดนี้ไม่ได้ เจ้าตัว P30 Pro ก็เลยสามารถจะถ่ายในสภาพแสงที่มืดสนิทแทบไม่มีแสงเลยก็โฟกัสภาพได้และถ่ายได้ ระบบ Night Mode ของเขาก็นำระบบกันสั่นมาทำงานร่วมกับซอฟต์แวร์ทำให้สามารถเก็บแสงได้ดีขึ้น อัลกอริทึมในการเก็บแสงก็ฉลาดมากขึ้น ถ่ายในที่แสงน้อยหรือถ่ายตอนกลางคืนได้โดยที่ไม่ต้องใช้ขาตั้งกล้อง แค่ยกมือถือขึ้นมาก็ถ่ายภาพได้แล้ว ซึ่งตรงนี้เองเนี่ยกล้องส่วนใหญ่ยังต้องพึ่งพาขาตั้งกล้อง เรื่องของการถ่ายภาพคนหรือการถ่ายหน้าชัดหลังเบลอในตัว P30 มีโหมดการถ่ายแบบ Portrait ที่ใส่ลูกเล่นเรื่องของการทำเบลอฉากหลังมาค่อนข้างที่จะครบเลยทีเดียว สามารถที่จะเปลี่ยน bokeh ได้ด้วย ก็เรียกว่าเป็นเอฟเฟกต์สำหรับการถ่ายหน้าชัดหลังเบลอ ตัวกล้องหลังเนี่ยจะทำงานร่วมกับตัวเลนส์ที่เป็น ที โอ เอฟ หรือ Time of Flight ซึ่งก็จะคำนวณระยะชัดได้ดีมากขึ้น ช่วยในการละลายฉากหลังไม่ให้ดูหลอกตา หรือว่าการตัดขอบของตัวแบบเนี่ยนะฮะก็สามารถที่จะทำได้อย่างฉลาดมากขึ้น พวกปลายผมก็ยังเก็บรายละเอียดเอาไว้ไม่ได้เบลอไปหมดเหมือนกับโทรศัพท์มือถือรุ่นอื่นๆ ส่วนกล้องหน้าของเขานอกจากที่จะมีความละเอียดเพิ่มขึ้นมาเป็น สามสิบสอง ล้านพิกเซลแล้วยังมีโหมด เอ ไอ เอส ดี อาร์ Plus ซึ่งช่วยในการถ่ายย้อนแสงได้ดีกว่าเดิม เวลาที่เราถ่ายย้อนแสงหน้าก็ไม่มืด โหมด Beauty ยังมีใส่มาให้ครบเหมือนเดิม เลือกปรับแต่งได้ตามความชอบ จะปรับหน้าเนียนหรือว่าจะปรับ shape หน้า โหมด Beauty ตรงนี้ทำให้ได้ครับ ใน Super Macro Mode ของ P30 Pro สามารถที่จะถ่ายวัตถุใกล้ๆได้มากขึ้น แล้วก็ให้ความคมชัดมากกว่าเดิม รวมถึงการเก็บรายละเอียดเล็กๆ น้อยๆเนี่ย เจ้ามือถือตัวนี้ทำออกมาได้ดีมากๆ อีกอย่างหนึ่งที่พี่ใหญ่ชอบสำหรับตัว P30 Pro ก็คือเรื่องของแบตเตอรี่ที่อึดมากๆ แบตในตัวเครื่องความจุมากถึง สี่พันสองร้อย มิลลิแอมป์ใช้งานได้ทั้งวันแบบไม่ต้องกลัวว่าแบตเตอรี่จะหมด แถมยังเผื่อแผ่คนอื่นได้อีก ด้วยการทำตัวเองเป็นแท่นชาร์จแบบ Wireless Charge ชาร์จกับอุปกรณ์ที่รองรับการชาร์จไฟแบบ Wireless ได้ด้วยนะฮะ เรื่องของหน้าจอแสดงผลเจ้า P30 Pro เนี่ย หน้าจอของเขาจะเป็นหน้าจอ โอ แอล อี ดี ขนาดอยู่ที่ หกจุดสี่เจ็ด นิ้ว แล้วก็เป็นความละเอียดแบบ Full High Def Plus หรือความละเอียดอยู่ที่ สองพันสามร้อยสี่สิบ คูณ หนึ่งพันแปดสิบ ให้ความคมชัดรองรับมาตรฐานสีแบบ ดี ซี ไอ พี สาม เรื่องค่าความผิดเพี้ยนของสีนี่มีน้อยมากๆ ความสว่างของเขาเองเนี่ยมองได้ชัดเจนแม้อยู่ในที่ที่แดดจ้ามากๆ ก็ต้องยอมรับว่าในปัจจุบันเองเนี่ยโทรศัพท์มือถือความสามารถในการถ่ายภาพเนี่ยใกล้เคียงกล้องโปรเข้าไปทุกที มือถือเองเนี่ยก็ยังได้เปรียบในเรื่องของการพกพา ยังไงเราก็ถือมือถือติดมืออยู่ตลอดเวลาอยู่แล้ว ยิ่งได้โทรศัพท์มือถือที่มีกล้องถ่ายภาพดีๆ อย่างตัว Huawei P30 Pro ตัวนี้ยิ่งทำให้การถ่ายภาพสนุกมากขึ้น และทั้งหมดนี้เป็น Huawei P30 Pro ขอบคุณสำหรับการรับชมรายการในตอนนี้ครับ พบกันใหม่ในตอนหน้า สวัสดีครับ